ค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่เราได้เข้ากลุ่มพิธีมหาสนิท กลุ่มห้องฤทธิ์อำนาจที่เรานั้นร่วมกันทำพิธีปลดปล่อยการรักษา การเยียวยา ผ่านศีลมหาสนิท การชำระจากพระโลหิต และพระกายที่พระองค์ทรงแตกหักเพื่อเรา ขอบคุณพระเจ้าที่ อามา Gasama อธิษฐานปลดปล่อยวิญญาณการเจ็บป่วย วิญญาณการรักษา วิญญาณทั้งหลายที่มันคอยกล่าวโทษในตัวเราที่จะได้รับการรักษาเยียวยา พอดีเราเป็นผื่นที่หน้ามา 2-3 อาทิตย์แล้วที่เราพยายามกินยาแก้อักเสบก็ไม่หาย แล้วก็ยังเป็นผื่นคันอีก ก็เลยซื้อคาลาไมน์มาทาแก้คันก็ไม่หาย แสบปวดตามดั้งและแก้มเป็นผื่น ก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราเข้ามาในการอธิษฐานปลดปล่อยในห้องฤทธิ์อำนาจที่ผ่านการพิธีมหาสนิท ขอบคุณพระองค์ที่ท่านอธิษฐานปลดปล่อยหลายอย่างที่กลุ่มนี้อธิษฐานร่วมกัน ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักษาลูกผ่านพิธีมหาสนิท ลูกขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า